สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแก้โจทย์ที่อาจารย์ให้มาค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ นักเรียนห้องหนึ่งนะคะ จะต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษ แต่ละคนจะต้องเรียนอย่างน้อย 1 วิชาใน 3 วิชานี้ค่ะ นักเรียนห้องนี้นะคะมีทั้งหมด 40 คนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาหาค่า x ก่อนค่ะ วิธีการหาค่า x นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเราจะนำนักเรียนที่เรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ คือ 20 มาบวกกันนะคะ คือ 20 บวก 23 บวก 26 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 69 คนค่ะ และเราจะนำนักเรียนนะคะ ที่เรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งหมดมาบวกกันค่ะ คือ 12 บวก 14 บวก 15 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 41 คนค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็เอา 69 นะคะ ลบด้วย 41 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 28 ค่ะ แล้วก็นักเรียนห้องนี้นะคะ มีทั้งหมด 40 คนค่ะ เราก็จะนำ 40 นะคะ มาลบกับ 28 นะคะ ก็จะเท่ากับ 12 คนค่ะ ดังนั้นนะคะ x ของเราก็จะเท่ากับ 12 ค่ะ เราจะนำ x นะคะมาใส่ที่ช่องตรงกลางได้เลยค่ะ ก็คือ 12 นะคะ x ก็จะเท่ากับ 12 ค่ะ แล้วก็นะคะ อันดับที่ 2 นะคะ เราก็จะมาหาค่าของนักเรียนนะคะที่เรียนทั้งวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็จะเอา 12 นะคะ ลบ 12 จะเท่ากับ 0 นะคะ คือนักเรียนที่เรียนทั้งวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็จะมานำมาใส่ห้องนี้ก็คือ 0 คนค่ะ เราจะนำ 12 นะคะ 0 นี้มาจาก 12 ลบ 12 ก็คือ 0 ค่ะ แล้วก็นักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษนะคะ เราจะนำ 12 14 นะคะ ลบ 12 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 2 ค่ะ แล้วก็เราก็นำมาใส่ช่องคณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือ 14 ลบ 12 ก็เท่ากับ 2 ค่ะ แล้วก็ค่าสุดท้ายนะคะ ก็จะเอาวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนะคะ ที่นักเรียนเรียนนะคะ เอา 15 ลบ 12 ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะ ก็คือค่านะคะนำมาใส่ที่ช่องตรงนี้นะคะ ก็คือ 15 ลบ 12 ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะ นี่คือนักเรียนที่เรียนทั้งวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษค่ะ วงเราหาคำตอบของวงในได้เขาจะมาหาข้างนอกค่ะ ก็คือนักเรียนที่เรียนเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ และวิชา เรียนที่เรียนเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก็คือนำ 20 นะคะ มาลบกับ 3 นะคะ แล้วก็บวกกับ 12 ก็จะเท่ากับ 20 ลบกับ 15 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 5 ค่ะ แล้วก็เราไปใส่ในช่องนักเรียนที่เรียนเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือ 5 คนค่ะ แล้วก็นักเรียนที่เรียนเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะนำ 23 นะคะ ลบด้วย 12 บวก 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 23 ลบด้วย 14 ค่ะ 23 ลบด้วย 14 นะคะ ก็จะเท่ากับ 9 ค่ะ เรามาใส่ในช่องนักเรียนที่เรียนเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือ 9 คนค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนที่เรียนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็เราจะเอา 26 นะคะ 26 ลบด้วย 26 ลบด้วย 3 บวก 12 บวก 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 26 ลบ 17 นะคะ ก็จะเป็น 9 ค่ะ แล้วก็เราเอามาใส่ช่องนักเรียนที่เรียนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษก็คือ 9 คนค่ะ เราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะลบทั้งหมดออกนะคะ จงหานะคะ โจทย์จากโจทย์นะคะ จงหานักเรียนที่เรียนทั้งหมด 3 วิชานะคะ ก็คือช่องตรงกลางค่ะ ก็คือ 12 ค่ะ นี่คือคำตอบของข้อแรกนะคะ 12 แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ มีนักเรียนที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์วิชาเดียวกันกี่คน คำตอบเราก็คือ 5 คนค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอการคิดโจทย์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ